เอาละครับทุกคนชาว Kawin On Tour วันนี้นะครับเรามาที่ปราสาทปลายบัตรนะครับ ปลายบัตร1นะครับ ดูนะครับบรรยากาศโดยรอบ ของที่นี่นะครับ สูงความสูง เดี๋ยวเราจะแพนวิวกันนะครับ วันนี้มากับท่านรองศาสตราจารย์ดรสถาพรกับ พี่ๆน้องๆเนาะชาววิศวะนะครับนี่ ดูความเหนื่อยล้า <laughs> ดูความหน้าแดงนะครับ เดินมาประมาณกี่กิโลนะครับ3 กิโลนะครับ จากนู่นครับ จากด้านล่างนู้นตากแดดขึ้นมาเลยนะครับนี่ เรานึกว่าใกล้ๆนะครับ ปราสาทปลายบัตรนะครับ เราคงได้เคยเห็น เขาเรียกว่า ความดังของปราสาทนี้นะครับ เนื่องคาดการณ์ว่าขุดค้นจากที่นี่นะครับ นี่นะครับ ปราสาท ปลายบัตร1นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบล ห้วยจระเข้มากอำเภอปักโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นสิ่งก่อสร้างของศาสนา ของศาสนสถานใน ศาสนาฮินดูนะครับ อิทธิพลศิลปะขอมสร้างขึ้น1ใน2บนยอดของเขาปลายบัตรนะครับ เทวรูปปลายบัตรที่เราเคยได้ยินกันนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ซึ่งเป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับลงแล้วนะครับ เช่นเดียวกับพนมรุ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะนี่ฮะหินภูเขาไฟเห็นไหมฮะ หินที่อยู่บริเวณเนี้ย จะมีรูพุนสีแดงเป็นธาตุเหล็กเนาะ เกิดจากลาวาที่ปะทุ ขึ้นมานะครับ ตลอดเส้นทางก็เป็นเส้นทางดิน ชัยภูมิที่ตั้งอยู่บนเขานะครับ เพราะเป็นเทวาลัยนะครับ เป็นศาสนสถานเอาไว้เป็นที่บูชานะครับ เนี่ย เป็นทรงของปราสาทเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับวิวพาโนรามา 360 องศาที่ตั้งของปราสาทปลายบัตรหนึ่ง บนเขาปลายบัตรนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 260 กว่าเมตรนะครับ เป็นยุทธศาสตร์นะครับที่ตั้งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามความเชื่อนะครับ นี่คือ เทวาลัยนะครับ แล้วก็อาคารบรรณาลัย นี่คืออาคารหลัก ของปราสาทปลายบัตรนะครับ มีทั้งหมด 3 อาคารนะครับ อาคารที่เราเห็นบนพื้นเนี่ยนะครับ ก็คือที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือถูกทำลายไปแล้วนะครับ เราเข้ามาภายใน ของปางปราสาทหลักนะครับ นี่ครับ หลังคา นะครับ นี่คืออาคารบรรณาลัยหรือห้องสมุดห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ อีกหลังหนึ่งเห็นไหมฮะตรงพื้นยังไม่ค่อยเสร็จ ดีนะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ วันนี้พาชาว Kawin On Tour มาเที่ยวปราสาทนะครับ ปลายบัตรนะครับ เราเคยได้ยินพระปลายบัตรทวงคืนพระปลายบัตรนี่แหละฮะ <coughs> ก็อยู่ในศิลปะยุคเดียวกับที่นี่นะครับ อันนี้ข้างภายในอาคารบรรณาลัยนะครับ เราจะเห็น <coughs> อันนี้อาจารย์นะครับเข้าไปแล้วฮะขึ้นไปแล้ว นี่ครับการย่อมุมนะครับของตัวปราสาทเข้าไปเป็นหยักเป็นมุมนะครับ เพื่อให้เกิดมิติเกิดความสวยงามนะครับ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับ นี่แหละครับทางเดินที่เราเดินมากว่า3 กิโลกลางแดดเปรี้ยงๆจังๆนะครับ อาจารย์เป็นคนพามาเที่ยวนะครับ วันนี้ ได้รับเกียรติอย่างสูง จากท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.สถาพรโภคานะครับ นี่แหละครับ รถขึ้นไปก็ต้องเป็นโฟร์วิลยกสูงด้วยนะครับ นี่นะครับคือภาพแรกนะครับที่เรามาถึงแล้วก็เห็นหลังจากเดินมานะครับ ภาพของอาคารบรรณาลัยนะครับ เห็นช่องลมด้านซ้ายขวานะครับ นี่อาคารหลักนะครับ ถ้ามองนี่คือด้านตะวันออกนะครับ ด้านหน้าของอาคารนี่ครับ วิวเต็มๆของกลุ่มอาคารปลายบัตรหนึ่งนะครับ เนี่ยครับทางลาดลงไปสมัยก่อน ก็ต้องขึ้นกันทางนี้แหละครับ คิดว่าคนสมัย 400-500 ปีที่แล้ว พุทธศตวรรษที่ 15 16 นี้สร้างได้ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการ นี่คือหินนะครับที่จะต้องนำมาเรียงร้อยทำเป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับ นี่คือการทำซ่อมบำรุงนะครับ หินแต่ละก้อนเหมือนจิ๊กซอว์มาต่อกันนะครับ ใช้วิธีสตา นาโลสิตนะครับ ก็คือการ <coughs> ซ่อมแบบให้เห็นของเดิมนะครับ แต่เอาของใหม่เข้าไปใส่แทนของเดิมนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างของเดิมกับของใหม่นะครับนี่คือเลข run number นะครับต่างๆ ที่ทางกรมศิลป์ ได้ทำมานะครับ นี่บริเวณด้านในของอาคารปลายบัตรนะครับ นี่ครับ corbel arch ก็คือการ ทำหลังคา ที่สอบเข้าหากันนะครับ เพื่อให้เกิดการถ่ายน้ำหนักนะในหลักวิศวกรรมนะครับ ท่านอาจารย์นำบรรยายด้วยตัวเองเลยนะครับเนี่ย หินแต่ละก้อนแต่ละก้อนนะครับ ได้รับการบูรณะ ปราสาทหลังนี้เพิ่งได้รับการบูรณะนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ สภาพนะครับหลังจากเดินขึ้นมากว่า 3 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยความฉลาดล้ำมีช่องลมด้วยนะครับ 400-500-600 ปีก่อนก็มีแล้วนะครับนี่ครับ เข้ามาดูภายในกันอีก สักรอบหนึ่งนะครับ เป็นภาพแผนภายในของอาคารหลัก ของปราสาทปลายบัดนะครับ ใช้อิฐนะครับในการมาซ่อมแซมให้เห็นถึงความแตกต่าง นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราเดิน มาดูภายในของอาคาร บรรณาลัยกันแบบเต็มๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ หินที่เป็นรูๆตรงนั้นก็คือเอาไว้เสียบตะขอชักลาก หินนะครับโดยอาจจะเป็นช้าง เพื่อเป็นการทุ่นแรงของมนุษย์นะครับ นี่ฮะความสูงของ ปลายบัตรอยู่บนฐานของ ศิลาแรงนะครับ ความสวยงามวิจิตรบรรจงนะครับ ของมุมองศาต่างๆที่ช่างสมัยโบราณทำ และนี่ก็คือประวัติของปราสาทปลายบัตรนะครับ นี่ฮะ ถ่ายอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นยอด นี่ครับความศรัทธานะครับ มีคนมาทำความสะอาดที่นี่นะครับเห็นไหมฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ